สวัสดีครับผมบ่าวแบงค์เขยหนองแสงนะครับ หลังจากที่ไถนามาจากทางศรีสะเกษนะครับ แล้วกลับมาอยู่บ้านสารคามนะครับ วันนี้รับจ็อบครับ อู่ซ่อมเล็กๆ อู่ซ่อมน้อยๆ ไผให้ซ่อม ซ่อมเบิดครับ สร้างแม่งก็จบ ปวส. ช่างยนต์สายตรง 7 ปี ก็มาอยู่บ้านปีก็ได้เฮ็ดเบิดทุกอย่างนะครับ เครื่องตัดหญ้า รถไถ รถมอไซค์ ขับรถไถ ขับรถเกี่ยว ทุกอย่าง มื้อนี้งานรถไถแถวนี้มันเริ่มบ่มีแล้วครับ มันบ่มี มาบ่ทัน ก็ไปรับรถมาซ่อมนะครับ มาทำเครื่องนะครับ วันนี้จะสอน มาดูกันวิธีการประกอบ การถอดประกอบเด้อ ตัวนี้จะถอดไปลงกลึงนะครับ เวฟ100 S U Box 2005 นะครับ เราก็จะได้ถอดท่อไอเสียออกก่อน ถอดชุดสี ถอดท่อไอเสีย ถอดฝาวาล์วนะครับ ถอดฝาวาล์ว ถอดฝาครอบโซ่ล้อลิ้นนะครับ แล้วก็ถอดตัวเบิ่งมาร์กมันไว้นะครับ สองจุด ตัวมาร์กนะครับ ฮอนด้ามันจะเป็น T นะครับ จำบ่ได้ว่า ตัว T กับ H นี่แหละครับ บ่ได้เฮ็ดโดนนะครับ ตัว T นะครับ เราก็ถอด บัดนี้เราก็ถอดเฟืองล้อลิ้นนะครับ เราก็ถอดน็อตฝา น็อตเบอร์ 14 ตัว ก็น็อตฝา เป็นรถซาเล้งใช้งานนะครับ ต่อไปเราจะถอด น็อตเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ เราเช็คดูก่อนว่าโซ่ราวลิ้นมันย่านบ่เราสามารถเช็คได้แบบนี้ครับถ้ามันหย่อน มันก็จะลากเสือขาดสองข้างบนล่าง เสียงก็จะดังแก๊ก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 นี่ครับที่เป็นว่ามันเป็นเสียงว่าวมันเป็นเสียงว่าวเสียงโซ่ราวลิ้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังใส่ได้ครับ แต่ผมไปกินเพิ่นเฮ็ดใหม่มาครับแต่ว่าลูกสูบแหวนมันเขก อาจจะบ่ได้เป็นลูกสูบแหวนก็ได้ ผมก็จะทำการถอดนะครับโซ่ลิ้นใส่ได้นะครับจะถอดเฟือง โซ่ราวลิ้นใช้ตัวทีเบอร์8นะฮะ เอากระตบครับ เฟืองนี้ออก ขันฟังสายด้วยครับน็อต ขันน็อตออกปึ๊บ เรางัดออกจากบูทนะครับมันจะมีบูทล็อกโซ่ราวลิ้นอยู่ เฟืองโซ่ ยังใส่ได้นะครับยังใส่ได้ ต่อมานะครับถอดน็อตฝา ใส่ลูกบล็อกเบอร์10ครับ1 2ก็ค่ายครับต่อน็อตบ่ต้องทะแยงครับ ถ้าขันเข่าต้องขันทะแยง ให้เข้าพร้อมกันเนาะขันออกขันคลายออกเลย คลายไหล ไหลเป็นวงกลมเนาะ สร้างบ้านออกครับแบบนี้ละ ทำเอาแต่ค่าแรงนะครับค่าอะไรลูกค้าซื้อเอง รับจบยามวางงานรถไถ ออกไขออกมาครับ ถอดฝากรอบ ตัวนี้ออกมา กินยังใหม่อยู่เลย แต่ว่าสูบแหวนดัง หลวม ครับเราถอดต่อนะครับถอดตัวนี้ อย่างตัวสุญญากาศนะครับ เราถอดตัวนี้นำเผื่อมันง่ายนะครับถอดตัวบน ตัวสุญญากาศ ตัวบำบัดไอเสีย ครีมหนีบปึ๊บนะครับบีบ เรียบร้อยครับ ต่อมาเบอร์8ตัวทีครับ ต้องเสียบมันจ้ำๆนะครับ เดี๋ยวมัน หวานได้นะ หมุนน็อตยึด น็อตนี้มันจะยึด ฝากับเสื้อ มันจะยึดฝากับเสื้อสูบ เข้าเลยกันนะ เบิ่งง่ายน็อตนี่หัวมันจะเป็นหัวแฉก หัวแฉกนะครับ น็อตออกแล้วครับ เราก็เช็คตัวนี้ตัวนี้ออกแล้ว บัดนี้เราก็ เคาะฝาออกเบาๆ ปึ๊บมันหลุดออกมาครับเราก็ดึงออกเลย ฉีกดึงวาล์ว ตัวนี้ฝาวาล์วนะครับโอ้ติดกาว ปลาเก้นแถบมันต้องติดกาวนะครับ ถ้าใส่ปลาเก้นเก่ามันจึงติดนี่มันใส่ปลาเก้นเก่าว่างนี่มันติดกาว เราก็จะมาถอด โต ยางกิ้งโซ่ กลางเสื้อนะครับนี่ มันแน่นต้องใส่ลูกบล็อก โอ้ขันแน่น กึดกึดคลายไว้นะครับ แล้วน็อตยึดเสื้อสูบกับเสื้อเครื่องนะครับ เบอร์8เหมือนกันเสียบเข้าไป ออก ครับ ตอนนี้เอา งัดเสือออกมานะครับ ขันน็อตตัว ยางกิ้งโซ่ ยางกิ้งโซ่กระซึกเหรอครับ กลม ซึก ยางกิ้งโซ่ซึก ต้องเปลี่ยนครับ บูทฝามีหนึ่งตัว บูทเสือ มีหนึ่งตัวหายไปอย่างละตัว เราต้องซื้อบูทมาใส่แล้วกันครับ เห็นบ่ปะเก็นเทียม ปะเก็นเทียมแบบนี้มันจะตันรูนะครับ แล้วมันติดกาวตันรูน้ำมัน เราบ่ใส่บูทมันน้ำมันก็บ่ขึ้นฝา ก็เฮ็ดให้รถ มีปัญหาได้เหมือนกันนะครับน้ำมันไม่ขึ้นฝาอุปกรณ์อยู่บนฝาก็สิเสียงก็สิสึกหรอดังก็แกเกลือ ครับอันนี้เพิ่นบ่ใส่บูทเด้อ บูทสำคัญนะครับเพราะน้ำมันสิไหลขึ้นไปได้ถ้าบ่มีบูทกาวตันรูน้ำมันมันก็ขึ้นยาก ขึ้นบ่สะดวกว่าง่ายๆ เราก็มาดูลูกสูบแหวนนะครับลูกสูบแหวนเป็นรอย เสื้อสูบเป็นรอยนะครับสึกหรอ บัดนี้เราจะถอดลูกสูบออกนะครับ ใส่ด้วยคีมปากแหลม แล้วอย่าลืมว่าผ้า อัดหูไว้นำนะครับอัดหูเครื่องไว้นำบ่ซั้นถ้าคลิปล็อกหลุดเข้าไปข้างในนี่ก็ต้องได้ผ่าเครื่องนะครับจะเป็น งานใหญ่นะ ถอดคลิปล็อก ออกแล้วเอาผ้าออก แล้วก็ดันสลัก ออกมาปึ๊ด นะครับ สลักก็เป็นรอย ลูกสูบเป็นรอย มันสิดังกอกกอกกอกนะครับมันเขกับเสือนะครับ สงสัยเพิ่นบ่ได้ขว้านนะครับเพิ่นเปลี่ยนแต่ลูกสูบลูกสูบยังใหม่เลย KFM เป็นรหัสของเวฟ นะครับ 2005 เวฟคาบูตัวนี้แหละรหัส KFM เดี๋ยวเราสิเบิ่งใส่ว่ามันเป็นใส่หยัง ใส่อะไร50กับใส่50 50เราก็จะไปกว้านใส่100ครับบัดนี้ เราจะไปขวานต่อ100นะครับ มันจะมี แต่ก่อนมันจะมีของแท้ศูนย์มันเริ่มต้นเลยถ้ารถยังบ่เคยขวาน 25 แล้วต่อมาก็คือ 50 50 แล้วก็ 75 แล้วก็ 100 อย่างนี้แต่ก่อน แต่ทุกวันนี้มันจะเป็น 50 เลย 50 100 เทื่อละ 50 ครับ บอกง่ายๆนะครับ การถอดประกอบนะครับ แต่ตัวนี้ถอดแล้วแล้วก็จะเอาเสือไปลงกลึงนะครับ แต่วาล์วใส่ได้นะครับเพิ่นทำมาใหม่อยู่นะครับ เราก็เอาน้ำมันเช็คนะครับ น้ำมันเทลงนะครับ ถ้ามันซึมออกตรงนี้แสดงว่ามันใส่บ่ได้ ซึมออกตรงวาล์วถ้ามีน้ำมันเบนซินซึมออก ถ้าเทลงไปแล้วมันแห้งมันก็ใส่ได้นะครับ แต่ก็จะถอดล้างครับทำความสะอาดเหมือนเดิมแล้วก็สิบดวาล์วด้วยกากเพชรใหม่ ตัวนี้งบหน่อยครับทำแต่ลูกสูบแหวนนะครับ วาล์วบ่ได้เปลี่ยน ผมจบคลิปการถอดตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปประกอบนะครับ ตอนกลับมาจากโรงกลึงเนาะ ช่วยติดตามบ่าวแบงค์เขยหนองแสงด้วยนะครับ